โช้คเต่า
เออ
ดูดิทุกคน
หน้ามันอ่ะ
ฮะ
หน้ามันอ่ะ
โช้คเต่าตัดครึ่งเฮ้ย โคตรเท่อะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนไปวันนี้ต้องไปนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนจำ EP ที่พี่รับจ็อบขายของได้ไหมที่ขายเครื่องขายของในบ้านอ่ะตอนนี้เครื่องวิทาร่าก็ขายไปแล้วของเขาขายไปหลายอย่างแล้วนะครับแต่งบประมาณเรายังไม่พอเพราะเมียไม่ยอมให้วันนี้เดี๋ยวเราจะมารับจ็อบขายของที่เชียงกงกันนะแล้วเราก็จะมาฟ้องลูกพี่ด้วยว่าลูกพี่ครับตอนนี้รถน้องผมมันไปไกลแล้วพี่ผมต้องตามแล้วพี่มีอะไรให้น้องเอาไปใส่ไหมเดี๋ยวสองคันมันจะต้องไปคู่กันไม่ได้ลูกพี่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเชียงกงมีอะไรมาให้เราขายบ้าง แล้วก็เผื่อ FC ทุกคนหาของอยู่นะครับใครหาของอยู่เกี่ยวกับอะไร offroad ก็ทักถามพี่ชาติได้ไปวันนี้ไปดูพร้อมกันว่าในเชียงกงอ่ะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วก็มีของอะไรที่เราจะเอาไปใส่รถเราได้บ้างของเยอะมากเลยเมื่อกี้เราไปซื้อมาโอ้โหอยู่ครบเลยพี่
ครับ
โอ้โห สวัสดีครับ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 เจอลูกพี่ด้วยลูกพี่ก็อยู่ลูกพี่รถสู้ไม่ได้แล้ว
ผมมันเร็วเลย3,000ผมมันเร็วเลย3,000
หมดตูดแล้วเรา
มาถึงก็จะให้เล่นของมันเร็วเลยโอ้โหเอาไว้ก่อนตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้นนะตอนนี้ย้ายเดี๋ยววันนี้มารับจ็อบขายของแล้วพี่
เชิญครับ
มีอะไรให้น้องขายบ้าง
เยอะแยะเลย
ขายได้วันนี้ต้องมีเปอร์เซ็นต์ให้น้องนะเพราะว่าจะเอาตังค์ไปทำรถ
อ่า
หรือว่าจะรับทำรถให้น้อง มีสองอย่างเป็นไงมัดมือเลยไปครับทุกคนไหนๆวันนี้ก็มาแล้วเดี๋ยวไปดูของกันดีกว่าว่าของในร้านตอนนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นจากเดิมจาก
<laughs>
EP ที่แล้วที่มาบ้างนะครับนี่ลูกพี่มาของใช่ปะ
ครับของเครือครับ
ไปเยอะปะเนี่ย
นิดเดียว
ไปเยอะเราถอยรถมาเดี๋ยวผมยกให้
250,000
200
ซื้อไป250,000วันนี้
มาเชียงกงจริงซื้อที่200,000นะใครอยากให้พี่เสิร์ชทำรถให้ก็สาย3เลยปากทางสาย3พี่เสิร์ชรอทำอยู่คาริเบียนอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเชียงกงเหมือนเดิมใครสนใจสั่งอะไรติดต่อไปที่พี่ไอซ์เลยครับ ST สันติอะไหล่ยนต์หรือไม่ก็ติดต่อพี่มาก็ได้แล้วไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาบ้างดูวันนี้เน้นอะไหล่ใหม่ดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าอะไหล่เก่าทุกคนรู้อยู่แล้วมีเฟืองท้ายมีเกียร์มีหัวเพลามีอะไรแบบนี้ของเก่าอ่ะมีหมดแล้วไปดูของใหม่ก่อนวันนี้ของใหม่มีอะไรมาบ้างพี่โอ
ก็เริ่มที่
โอ้โห
อันนี้เป็นหัวเพลา VX 80ครับ
อ๋อหัวเพลา VX80
ครับผม
ที่เอาไว้ใส่รถแข่งเหรอพี่
ใช่ครับ
อันนี้ที่ใส่ไอ้รถลูกพี่
ใช่ครับผมใช่ครับ
รถพี่ไอซ์ครับรถพี่แต้มใช่ไหมก็ใส่ใช่ไหมตัวนี้เลยเหรอวิ่งมา30สนามแล้วยังไม่ขาดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
อ๋
อันนี้ก็เป็นทั้งอันครับ
อทั้งหัวทั้งแขนก็มี
ใช่ครับ
อ๋อหรือจะมีแต่แขนก็มี
ใช่ครับ
มีของอะไรบ้างพี่โน
แล้วส่วนมากจะเป็น VX ครับ
VX แล้วก็106
106ยังไม่ได้สั่งมาครับ
ตอนนี้ของยังไม่เข้า
ของยังไม่เข้าครับ
ตอนนี้ VX 80มีเลย
ครับผม
โอ้โหนี่เป็นไงครับไส้อิ๋ว ยิ้มมันไม่มาวันนี้อดนี่เดี๋ยวเราคนข้าคนเลยเนี่ยอันเนี้ยเอาไปใส่รถเรา
แล้วก็จะมี JD ครับ JD อันนี้จะเป็น VX ครับผม
JD VX ครับไอเราก็นึกว่า JD ที่เขาไว้เก็บกระดูกไม่ใช่นะ JD ดุมล้อ
ครับผมอันนี้จะเป็น106ครับผม
อ๋อของอันนี้มีของ106ด้วย
ใช่ครับ
ขนาดต่างกันครับ80 106สนใจตัวไหนสั่งมาเรื่องของเรื่องร้อนตังต้องรีบไปทำรถแล้วขอบคุณครับพี่หนุ่มมีอะไรอีก
ครับผมซี
part มันมีทุกชิ้นเลยนี่
มีทุกชิ้นนะครับ
ซีลชุดซ่อมก็มีเนี่ย
VX LJ 78 106มีหมดครับผม
มีหมดใครหาไม่ได้หรือใครสนใจชุดไหนทักมาครับส่วนราคาเดี๋ยวคุยกันในคอมเมนต์
ซีลปากเขาครับ
มี
มีหมดครับผม
หมดจริงๆโอ้โหที่นี่ขายของใหม่นี่แทบจะครบทุกอย่างเลยนี่
Nice.
ลูกสูบเบรก
ครับผม
โอ้ยมีครบหมดเลยนี่ลูกสูบเบรกใครหาไม่ได้ครับมีอันนี้ส่วนมากจะเป็นของ VX
ส่วนมากจะเป็น VX หมดเลยครับผม
สำหรับพวกรถวางคาน
ใช่ครับ
รถ offroad วางคานที่เล่นงานหนักๆครับเวลาซ่อมบำรุงก็มาที่นี่ได้อันนี้ของที่เข้ามาใหม่
ก็จะมี ตามนี้ครับที่เข้ามาใหม่
โอ้ก็คือชุดซ่อมทั้งหมดอะ
ครับผม
แล้วก็จะมีเฟืองใช่ไหมพี่หนุ่ม
ก็เฟืองก็จะเป็นตัวนี้ครับผม
นี่อีกโอ้โหของเยอะนี่
VX จะมีทุกเบอร์ครับพี่ตั้งแต่เบอร์737
นี่737
หน้าหลัง
VX
ครับผมหน้าหลัง
ใส่วีโก้ก็ได้
ใส่วีโก้ก็ได้ครับ
วีโก้ก็มีวีโก้มี VX มีทุกเบอร์นะครับสนใจทักมามีราคา
ครับผม
FC พี่ชาติด้วยบอกเลย
ครับ
นี่ฟรีล็อก โหฟรีล็อกอย่างเยอะเลยของไม่ดูนี่ของอะไรมั้งเนี่ย
อันนี้โตโยต้าปีกนกครับผม
อ๋อโตต้าพวกไทเกอร์
ไทเกอร์ปีกนกครับ
พวกไทเกอร์
แล้วตัวนี้จะเป็นปาเจโร่ครับผม
อ๋อเป็นปาเจโร่ไอ้พวกไทเกอร์นี่ขายที่
ต้องถามราคาพี่ไอครับ
อ๋อ อยากรู้ทักมา
แล้วก็จะเป็นพวกโรดิโอก็มีครับ
Okay.
อ๋อโรดิโอ
โรดิโออิซูซุ
ยูสุ นี่ ดีแม็กก็ใส่ได้
ดีแม็กก็ใส่ได้ครับ
นี่โอ้โหนี่มีเข่งไง
อันนี้ปาเจโร่ครับ
อ๋อนี่ของปาโอ้ยทำไมของปาเจโร่มันเยอะจังอะ
มันมาเยอะมากครับช่วงมันขายก็เลยสั่งมาเยอะ
โอ้ยปาเจโร่มีเป็นเข่งบอกเลยนะครับแล้วก็เป็นเฟืองสำเร็จก็มีพร้อมหัว
ใช่ครับ
กะโหลกเกียร์ก็ยังมีเหมือนเดิมครับเกียร์ตัวเดียวกับของพี่ชาติก็มีนะอีซูที่เป็นทูเปอร์ข้างหลังเป็นจานอ่ะ
5 minutes later.
คุณ ข้างหลังยังเยอะเหมือนเดิมเลยเครื่อง 2L Turbo
ครับผม
นี่ใครหาอยู่นี่ราคาทักมาของข้างหลังอีกบานเลยคานเนี่ยเพียบเลยคานตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือ VX ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
วิ่งมอไซค์แต่นั้นเท่ว่ะ
เนี่ยเห็นแล้วอยากได้แล้วสิมอไซค์คาน VX ขาด นะครับใครอยากได้ก็ต้องรอหน่อยส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกแหลกรถเก๋งเฟือง ใครที่แบบต้องการเฟืองแท้
ต้องการเฟืองเสื้อหรืออะไรได้หมดครับมีหมด
พร้อมกระโหลกเนี่ยมีหมดเลย
กะโหลกก็มีครับ
สำหรับแบบกระโหลกแตกมีเปลี่ยน
กะโหลกแตกดอกจอกแตกได้หมดครับ
เอาข้างมีหมดอ่ะ
มีหมดครับ
ทักมาใครที่แบบอยากเก็บแบบทั้งเส้นอ่ะคัสซีทั้งเส้นอ่ะมีครับ
โตโยต้าเขาเหมาหมดไปแล้ว
มีเอกสารคุมให้เพราะว่ามันเป็นของจินกงทั้งหมดครับมันเป็นของนำเข้าในไทยไม่มีหรอกรถพวกนี้แล้วก็ยังมีของรถเก๋งมาเพิ่มใช่ไหมพี่เนย
มีเพิ่มเรื่อยๆครับผม
รถเก๋งก็จะเป็นพวกยุโรป
ยุโรปก็มีครับแล้วก็ Honda อะไรมีหมดนะครับ Honda Mazda
อยากได้อะไรก็ทักมาถามมีหมดแหลกพวงมาลัยนี่อย่างเยอะเลยเนี่ย 3-4 กองได้มั้งเนี่ยโอ้ FC ชอบถามว่าพี่ชาติร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่เพชรเกษม77นะครับเข้ามาในซอย77สี่แยกแรกเลี้ยวซ้ายซ้ายแล้ววิ่งตรงมาเรื่อยร้านอยู่ขวามือหรือไม่ก็ทักไปในเพจได้ ST สันติอะไหล่ยนต์นะครับพี่ไอ้ก็มีคนคอยตอบแล้วบางทีอยากรู้อะไรที่แบบเร็วๆจริงๆก็ทักหาพี่ได้เดี๋ยวพี่ถามให้นะครับอยากได้อะไรเพิ่มแล้วก็เฟืองก็มีเต้นก็มีหมดใช่ไหมพี่
มีครบหมดครับ
เอาง่ายๆว่าที่เป็นอะไรรถกระบะไม่มีหมดอ่ะ
ธรรมดาโฟวินมีหมดครับ
ปกติเขาไม่ค่อยมีใครเข้ามาถ่ายกันง่ายๆนะในชุมชนใช่ไหมมันเป็นความลับเยอะโอเค ยังไม่หมดแค่นี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตรงโกดังเพราะว่าตรงนี้เป็นแค่เก็บของขายของเดี๋ยวเราไปดูว่าเด็กหัดทำเขาซุ่มทำอะไรอยู่นู้น ไปพี่เดี๋ยวไปที่อู่นู้นกันดีกว่าไปดูรถกันดีกว่าไปพี่
หาคุณช่างเต็มใช่ไหม
ไปหาช่างเต็ม
อ๋ออู่ช่างเต็มใครตั้งชื่อให้อ่ะ
10เซียนเขาเรียก
เอ้าเหรอโอ้เพี้ยนไปเลยทีนี้เปลี่ยนชื่อใหม่
จะเขียนสระแอไงสระไปเขียนสระเอไง
แก้ด้วยนะครับใครเรียกพี่แต้มว่าช่างเต็มอ่ะชื่อจริงๆแล้วอ่ะชื่อช่างแต้ม
ใช่
เด็กหัดทำ
เด็กหัดทำ
พวกคนเรียกช่างเต็ม
อ่า
มีไปสร้างต้าเต็มเต็ม ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยเต็ม
ไม่เต็ม
เป็นไงทุกคน
มานั่งทำอะไรตรงนี้
เมียไม่ให้ตังค์อ่ะเนี่ยเหนื่อยมากเลยต้องมาขายของเนี่ย
คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวย
ทุกคนครับเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมที่ร้านใหญ่อะนั่นมีแต่ของ offroad แต่นี่ที่เราอยู่นี่มีแต่ของรถเก๋งครับ part ก็มีนะเนี่ยฝาเนี่ยฟอร์ดเฟียต้าเนี่ยเห็นไหมใครสนใจใครใช้รถฟอร์ดอยู่เพราะว่าที่นี่จะมีแต่ของยุโรปครับฝา CRV นี่ ฝา CRV นี่ฝาโปรงนู่นฝาหลังฟอร์ดนี่ฝาหลังฟอร์ดโอ้โหนี่ฟอร์ดเนี่ยฝาหลังฟอร์ดทั้งนั้นเลย เนี่ยใครหาอยู่เนี่ยนี่ฟอร์ดสีดำเนี่ยมีทุกสีเนี่ยสีน้ำเงินสีขาวเนี่ยส่วนมากจะเป็นฝาฟอร์ดทั้งนั้นเลยครับ
Okay.
ฝาโปรง มีหมดโอ้จะเอาอะไรเป็นไงฮะเอ็นทีสันติอะไหล่ยนต์ของไม่ใช่น้อยครับนอกจากรถ offroad แล้วมันยังมีรถเก๋งมีรถยุโรปนี่ของฟอร์ดมีทุกชิ้นจะเอาอะไร เห็นไหมครับ
เฮ้ย
มีกุญแจด้วย
มีเย็นกุญแจ
ขับได้เหรอคันนี้
คุณลองสตาร์ทดูดิ
เฮ้ยขาไม่ติดเพราะว่ารถอันนี้เป็นรถตัดมาจากนอกครับนี่เป็นเก่าญี่ปุ่นตัดมาเป็นหัวอย่างนี้เลยเนี่ยจะเอาอะไรเนี่ยมีหมดนะนี่แพรหลังนะเห็นไหมคานหลังมีหมดนี่มาดูคันนี้ฟอร์ด3ประตูเคยเห็นป่ะในไทยไม่มีนะนี่ เป็นไงเฟต้า3ประตูเคยเห็นไหม
อืม
นี่หัวมันนี่ มีหัวมีเครื่องครบเห็นไหมครับที่นี่จะมีแต่ของรถเก๋งนะครับที่โกดัง2เนี่ยส่วนมากจะเป็นยุโรปถ้าเยอะใครสนใจตัวไหนหาตัวไหนอยู่ก็ทักมาถามพี่ชาติได้เพราะว่าพี่ชาติต้องทำงานหนัก โอ้ยช่วงเนี้ย
กำลังใจ จากใครหนอ
มาดูข้างในมีอีกเห็นไหมครับนี่ประตูฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดส่วนมากจะเป็นฟอร์ดเยอะประตูมีทุกรุ่นเลยทุกคน โอ้โหสนใจตัวไหนทักมาถามมา มีเยอะมากใครสนใจจะ turn เครื่องตัวต่อตัวก็มีนะแบบเอามา turn ตรงเนี้ยก็มีไม่เน็ตเท่า
เฮ้ย
โฟกเต่า
เออ
ดูดิทุกคน
หน้ามันอ่ะ
ฮะ
หน้ามันอ่ะ
โฟกเต่าตัดครึ่งเฮ้ย โคตรเท่อะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะหัวคลุมผ้าอยู่ โหโคตรเท่ครับน้องๆโฟกเต่าตัดมาจากข้างนอกมาจากญี่ปุ่นไปหาอยู่นะเนี่ยนี่หัวมันนั่นนะมีพวงมาลัยมาครบเลยอันนี้เป็นตูดเป็น2ประตูด้วยดูนี่ตอนคันนี้ถ้าเกิดตอนอยู่ครบคันนะมันคงจะสวยน่าดูอะ วันนี้สนุกมากเลยครับกับการที่ได้มาเดินดูเชียงกงในวันนี้โอ้โหของเยอะจัดตาลงตาลายไปหมดแล้วที่เนี่ยแม็กจี๊ปเนี่ยแม็กจี๊ปเนี่ย ไปหาแม็กเดิมจี๊ปอยู่เนี่ยแม็กเดิมบนจี๊ปเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่รถยุโรปเหมือนกันหัวสิงโตเนี่ย
ยี่ห้ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหมีเครื่องเทอร์โบด้วย ดีเซลเหรอแม่
บูทดีเซลเทอร์โบ
อูดเหรอ
ดีเซลนะ
นี่ในรถตัวจริงในเมืองไทยมีเหรอ
ไม่มี
เอาแล้วมาไหมอ่ะ
ก็เผื่อคนเขาหาไง
อ๋อ น้อยคนที่จะขับนะรถรุ่นนี้ในไทยอ่ะหาน้อยมากเลยนะเนี่ย
เชฟโรเล็กคูด
อ๋อนี่คูดแต่เป็นรถนอก คูดบ้านเราเยอะนี่รถคูดอ่ะ
เยอะ
เออก็ถูกแล้วใครใช้เชฟโรเลตคูดอยู่ครับเครื่องดีเซลเทอร์โบมันเปลี่ยนเครื่องมีครบเลยนี่กล่องเกิ่งทั้งหัวเลย
ยกหัวเลย
โอ้ย ให้ดูที เป็นไง หอยลูกอย่างเบ้งเลยหอยใหญ่มากเลย นะครับได้ความรู้ใหม่ว่ะ ส่วนมากเลยครับทุกคนจะเป็นยุโรปซะเยอะ ตกใจคันเนี้ยเชฟครูดเครื่องดีเซลไป เดินดูของมาครบหมดแล้วเหนื่อยแล้วดูหน่อยว่าลูกพี่แต้มไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยมาหาอยู่เนี่ย
น้องแซม
แต้ม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหไม่เจอกัน10 กว่าปี หนวดขึ้นเยอะเนี่ย
เราขึ้นเยอะแล้ว
นี่คือห้องทำงานของพี่แต้มเหรอโอ้โห ต้นกำเนิดของความเงียบของพี่ชาติก็อยู่ที่นี่แหละครับเพราะว่าพี่แต้มผมชอบทำอะไรให้เห็นบ่อยๆเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่า step ต่อไปคาริเบียนจะไป step ไหนนะครับเดี๋ยวรอฝากพี่แต้มไปเลย
ได้เลย
รออยู่เนี่ยก็รอพี่อยู่เหมือนกันเนี่ย
บอกชื่ออีกทีดิบอกชื่อบอก
ชื่ออะไรเด็กหัดทำ
อ่า
เออ
แต่ถ้าในงาน10เซียนเขาเรียกช่างเต็ม ช่างเต็มเด็กหัดทำอ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คร่าวๆใครสนใจตัวไหนถามอะไรตัวไหนก็ทักมาถามพี่แต้มก็ได้ชื่อเฟซอะไรครับ
ชลิตพงษ์สำริดเลย
ชลิตพงษ์สำริดแน่แล้วก็สำหรับพี่ไอซ์
ชื่อจริงเลย ไวกูล ไวยกูลดวงจันทร์
ไวยคุณดวงจันทร์ครับนามสกุลคุ้นๆใช่ไหม
ใต้มี
อยากรู้อะไรก็ทักไปถามพี่ไอซ์เลยไวยคุณดวงจันทร์สำหรับอะไร
เรื่อง
offroad ไปครับวันนี้ไปก่อนเหนื่อยแล้วขายของจนคอแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะได้
ถ้าอยากให้พี่ชาติมาทำรถที่นี่นะอุดหนุนพี่ชาติเยอะ
นะ จะได้มีมันนี่มาทำรถครับผม ไปครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม EP นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับผม
ไว้เจอกัน EP หน้าครับสนุกมากอ่ะวันนี้ขอบอกเลย